สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับอิฐแดง 2009 ศูนย์รวมอิฐมิตรงานก่อสร้าง วันนี้ออยจะมาแนะนำสินค้าใหม่ของเรา ซึ่งเชื่อว่าจะต้องถูกใจพี่ๆช่างอย่างแน่นอนครับ นั่นก็คือเจ้าตัวซุปเปอร์บริคหรืออิฐแดง 6 ช่องที่อยู่ตรงหน้าออยนี่เองครับ สำหรับเจ้าตัวซุปเปอร์บริคนี้นะครับ จะมีข้อดีหรือว่าจุดเด่นอะไรบ้าง ในคลิปนี้มีคำตอบไปดูกันเลยครับ มากันที่จุดเด่นข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ นั่นคือขนาดใหญ่กว่าอิฐแดงทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าเจ้าตัวซุปเปอร์บริคเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ 18 เซนติเมตร หนา 7.5 เซนติเมตร และยาว 34 เซนติเมตรครับ ซึ่งเรียกได้ว่าขนาดใหญ่มากครับ ถ้าพูดอย่างเดียวเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกนะครับว่าใหญ่ขนาดไหน ก็เทียบกันให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับว่าเจ้าตัวซุปเปอร์บริคเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าอิฐแดงทั่วไปเนี่ยมากถึงเกือบ 8 เท่าครับ และมีขนาดใหญ่พอๆกับเจ้าตัวอิฐบล็อกเลยครับ มากันที่จุดเด่นถัดมาของเจ้าซุปเปอร์บริคกันดีกว่าครับ นั่นก็คือช่องทั้ง 6 ช่องนั่นเองครับ ที่มีขนาดอยู่ที่ 1.8 คูณ 4 เซนติเมตร ซึ่งทำให้ภายในตัวอิฐเนี่ยค่อนข้างกลวง สามารถถ่ายเทอากาศได้ดี เพราะฉะนั้นผนังบ้านของคุณจะไม่อมความร้อนอย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับรอยหวีที่อยู่ทั่วผิวหนังของตัวอิฐนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการก่อยืดปูนฉาบได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ความพิเศษที่ไม่เหมือนใครของเจ้าซุปเปอร์บริคนะครับ นั่นก็คือร่องตัวยูด้านล่างและรอยนูนด้านบนครับเมื่อนำมาก่อกันแล้วเนี่ยจะลงล็อกได้อย่างพอดีเลยครับ ทำให้การก่อเนี่ยเป็นเรื่องง่าย ใช้ปูนก่อระหว่างชั้นค่อนข้างน้อยครับ เพราะว่ามีตัวล็อกช่วยล็อกเอาไว้นั่นเองครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการก่อทำให้ผนังของคุณเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ แน่นอนครับว่าเมื่อมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นจำนวนการใช้งานต่อตารางเมตรก็ลดลงด้วยครับ ซึ่งเจ้าซุปเปอร์บริคเนี่ยใช้เพียง 15 ก้อนต่อตารางเมตรเท่านั้น ช่วยประหยัดเวลาทั้งแรงงาน และปูนในการก่อเนื่องจากมีจุดเชื่อมน้อยครับทำให้งานเสร็จไวถูกใจพี่ช่างและเจ้าของงานครับ สินค้านี้เหมาะกับใคร คำถามนี้ตอบได้ง่ายๆเลยครับว่าเหมาะกับงานก่อสร้างทุกประเภท โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้วัสดุที่แข็งแกร่ง ทนทาน และใช้เวลาในการก่อน้อย เช่น งานโครงการหมู่บ้าน ตึกโรงพยาบาล อาคารสูง คอนโด หอพัก หรือบ้านพักอาศัยทั่วไป เจ้าซุปเปอร์บริคเนี่ยก็ตอบโจทย์เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับซุปเปอร์บริคที่ออยพามาแนะนำทั้งในเรื่องของขนาดที่ใหญ่ขึ้น หรือเรื่องของความแข็งแกร่งที่ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าอิฐแดงของเราเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วครับ คุณสมบัติเยอะขนาดนี้หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะครับ ครั้งหน้าออยจะมาแนะนำสินค้าอะไรอีก อย่าลืมติดตามได้ที่channel ของอิฐแดง 2009 ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวอิฐแดง 2009 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ